See you again.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องหมูโตสกิสำหรับวันนี้นะครับ เรามาอยู่กับ CBR 1000 นะครับ มาถามพี่เจ้าของรถ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เอา CBR ตัวไหนมาพี่
เป็นกระต่ายโฉม14
กระต่ายทำไมถึงเรียกว่ากระต่ายพี่ CBR 1000
มันจะมีไล่ตั้งแต่นกแก้วแล้วตั้งแต่ปี14ไปก็จะเป็นโฉม
อ่ะ ผมเคยได้ยินว่า CBR 1000เนี่ยมันมีนกแก้วกับกระต่ายมันต่างกันไงพี่
ไฟหน้าเลยครับ
ไฟหน้าครับ
โฉมหน้าจะไม่เหมือนกันครับ
ถ้ากระต่ายไฟหน้าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้านกแก้วมันจะเป็นแนวไหนครับพี่
มันจะมนๆกว่าไอ้ตัวนี้มันไฟมันจะยาวๆกว่า
อ๋อ มันผมเห็นมันจะแบบ เรียกว่าไงอ่ะ มันจะดูนูนกว่าไหมครับ
ใช่
ปีอะไรครับพี่ตัวนี้
ปี14ครับ
ปี14พี่รถมาเขาบอกว่าพี่เขาทำเพิ่มนะฮะ ถามว่าพี่เขาทำอะไรเพิ่มบ้างดีกว่า ตอนนี้มีของแต่งอะไรบ้างครับพี่ตอนนี้
ครับก็ไล่จากชุดบนเลยก็
ชุดบน
เป็นชิวน่าซีโร่
ครับผม
ตัวอุดกระจก RNG
RNG
แล้วก็จะเป็นตัว มือคลัตช์แบมโบ้ครับแล้วก็
ครับผม
กันสะบัดไฮโปโป
อ่ะ
ครับ
กระสบัดนี่พอจำราคาได้พี่
ไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ <laughs> พี่จำได้ว่าแต่งอะไรบ้างแต่เรื่องราคาลืมไปแล้ว
จำไม่ได้ ใช่
<laughs> โอเคต่อได้เลยครับพี่
แล้วก็มีประกับโดมิโนครับ
โอ้ตัวนี้สวยครับ เป็นสีทอง
ครับผมแล้วก็จะมีพวกชุดสายกับตัวหัวครับ
ครับผม
เป็นเอิญครับ
สายถักของเอิญ
ครับผม
นี่นะฮะ สีแดง โอ้
กันล้มอีโวเทค
เป็นกันล้มล้อหน้าเลย
หน้าหลังเลยครับกันล้มอีโวเทคครับผม
ไม่ได้มีตรงนี้
ตรงกลาง
ถ้าตัว CBR 1000มีที่ใส่กันล้มตรงกลางไหมครับ
ไม่แน่ใจ
ยังไม่มี แต่ถ้าเกิดเป็นตัวโฉมใหม่มีใช่ไหมครับพี่
ใช่
ตัว SP
น่ น่าจะ <chuckles>
น่าจะมีแต่ตัวเก่ายังไม่มีนะฮะโอเคครับต่อเลยพี่
แล้วก็พวก part คาร์บอนตัวซับ
นี่ครับ งานถือว่าโหละเอียดมาก เป็นงานฟิล์มลอยน้ำหรือว่างานหุ้มหรือว่างานเพียวพี่
และ ตัวนี้จะเป็นตัวเพียวครับแล้ว
งานเพียว
ก็ส่วนอันนี้จะเป็นหุ้ม
อันนี้จะเป็นตัวหุ้มนะฮะ
ใช่ครับจนถึงตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นตัวคอนโซลหน้า
นะครับ
แต่ตัวครอบเฟรมเป็นงานเพียวนะ
ครับผม
สวยงามมีกันรอยด้วย
ใช่
ตัวนี้เป็นไงพี่
ก็กันพวกหัวเข็มขัดพวกอะไรจะถูกกระถางนี้
นี่นะฮะดูนะฮะ
มีร่องรอย
<laughs> ร่องรอยการทำงานนี่ถือว่าใช้งานได้ดี
ครับผมแล้วก็
แล้วก็น็อตไทเทเนียมครับพี่
เป็นน็อตใช่ครับ
ไล่น็อตไทเทเนียมนะฮะตัวที่เขา
แล้วก็มีหลักๆก็เป็นท่อ Red Fit Full โอ้โหใช่
เรดฟิต
Full ทั้งเส้น
ไอตัว CBR 1000นี่เดิมๆท่อเป็นไทเทเนียมไหมครับ
ไม่แน่ใจครับตัวนี้ <chuckles>
ไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้พี่เปลี่ยนยกคอยกปลายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็น full
ครับแล้วก็
เรดฟิต เดี๋ยวฟังเสียงกันท้ายคลิปเดี๋ยวไล่ของแต่งก่อนนะพี่
ได้ครับแล้วก็มีตัวครอบคาร์บอนตัว สวิงอาร์ม
ครอบสวิงอาร์มคาร์บอน
ครับแล้วก็มีหางปลา Lightech
ไอตัวนี้นี่มันใช้งานดีกว่าของเดิมยังไงพี่
มันก็สะดวกดีครับตั้งโซ่เวลาตั้งโซ่
อ๋อเวลาตั้งโซ่ก็ตัวนี้ตัวเดียว
ใช่
หมุนปรับดึงโซ่ได้
ครับผมแล้วก็โซ่
โซ่ ฝั่งนี้
EK ครับ
โซ่สเตอร์ EK
ครับผม
ตัวนี้เปลี่ยนเองไหมครับ
เปลี่ยนใหม่ตัวสัต
โดนไปเท่าไหร่พี่
<chuckles> จำไม่ได้
<laughs> แต่ผมว่าน่าจะมี 3,000 4,000 อยู่นะ
ครับ
เพราะว่าของ EK นี่ก็ถือว่ามีราคาอยู่ ล้อ
ล้อเป็นล้อเดิมครับทำสี
เดิมทำสี
ใช่
โอ้ยางเท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่
ยาง200ครับข้างหลัง
ยาง200ใหญ่มากผมไม่เคยเห็นรถยางใหญ่ขนาดนี้
ครับ
ตัวนี้เป็น Pirelli ไหมครับ
Pirelli ครับ
ใหม่ๆเลยนะเนี่ยพี่เหมือนเพิ่งจะเปลี่ยน
เพิ่งเปลี่ยน
Pirelli สายฟ้า พี่เขาบอกว่าวันนี้พี่เพิ่งไปอ่างทองมาเป็นไงบ้างพี่ Pirelli ระยะไกลโอเคไหมครับ
นิ่มฮะแต่ก็หมดไวเปลือง <chuckles>
ก็คือหนึบแต่หมดไว
ครับ
ก็ต้องแลกมาด้วยกับเรื่องราคานะฮะที่สูงมากสำหรับ Pirelli ต่อได้เลยครับพี่
ก็มี Quick Shifter ของ Tayaka
Quick Shift นะฮะ ถ้าเดิมๆ CBR 1000จะไม่มี Quick Shift มาให้
ใช่ครับ
อันนี้ใส่เพิ่มเข้าไป อันนี้เป็น up down เลยไหมครับพี่
แค่อัพอย่างเดียว
up อย่างเดียว
ครับผม
feeling เป็นไงบ้างครับพี่ใส่ Quick Shift แล้ว
ก็มันก็ smooth ขึ้นเข้าเกียร์ในรอบสูงก็ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นเราต้องผ่อนพี่หรือว่าเราใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยครับ
ก็คือเราเร่งอยู่แล้วเราปัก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 เลย
ใช่ครับ
โอ้ยเสียงมันก็จะแบบ ดูดุหน่อย โอเคพี่ต่อเลยครับ
ก็จะมีพวกถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็จะเป็น ทำพวกปากแตร
ครับ
แล้วก็ จูนกล่อง
เป็นกล่องด้วย
แล้วก็กรองอากาศหลักๆครับ
อ๋อ เครื่องก็จะได้ประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่ครับก็
มันก็จะไม่อั้นใช่ไหมพี่
ใช่ได้อารมณ์มากขึ้น
<laughs> มากขึ้น
ใช่
top speed อันนี้เป็นไงครับพี่
ผมไม่ค่อยขับเร็ว
อ๋อต้นปกติ
ก็จะให้ช่างที่ว่าเขาทำไปลอง ก็ได้ประมาณ 300 นิดๆใช่
300 นิดๆถือว่าเป็นค่ามาตรฐานของตัวพันอยู่แล้ว
<chuckles>
300นี่ต้องเห็นนะ
ครับ
ทำมาขนาดนี้300ไม่เห็นนี่โอ้โหปวดใจเลยนะ <laughs> แล้วก็เรื่องสติกเกอร์
ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ตัวนี้
ก็ทำคอนเซปต์ก็คือ ผมชอบแนวญี่ปุ่นเงี้ยครับแล้วก็บวกกับชอบเสือด้วยก็เลยให้ทางร้านเขาออกแบบมาให้
อ๋อไม่ได้มีที่ไม่ได้เป็นเลือกลายที่เขาแบบออกแบบแล้วขายแต่ว่าที่สั่งทำลาย
ใช่ครับ custom ขึ้นมาเอง
โอ้ เป็นลาย custom นะครับผม ตัวนี้เป็นลายเสือขาวแล้วก็มีคลื่นด้วย ใส่กับตัวพันนะฮะก็คือตั้งแต่ หน้าถังน้ำมันท้ายเป็นลาย custom หมดเลย
ครับ
โอเคครับพี่ แล้วก็ feeling การขับขี่เป็นไงบ้างครับผม
ก็มันเป็นรถเก่าอะครับก็เทคโนโลยีก็จะไม่เยอะก็
ครับ
มันก็ได้อารมณ์ดิบๆดีครับ
<laughs>
ใช่
อ๋อมันยังไม่ค่อยมี พวกเรื่อง traction อะไรไม่มีครับ
ใช่ครับ
ก็จะดิบๆหน่อยเคยไปขับCBR 1000ตัวใหม่ไหมครับ
ไม่เคยครับ
เคยขับตัวพันตัวอื่นไหมครับพี่
ผมเคยขับ Triumph Thruxton R 1,200
จะเป็นแนวนั้นไปเลย
ใช่ครับอันนี้เป็นสปอร์ตคันแรก
ครับ
ครับ
อ๋อแล้ว มาจบที่คันนี้ในอนาคตมีแผน
ใช่
up CC ไหมครับพี่
น่าจะไปพวกสาย Harley อะครับ
อ๋อพี่ไปชอบแนวนั้นแล้ว
<chuckles>
<laughs> คันนี้ก็คงจะต้องปล่อยนะเพราะว่ามันฉีกฮาร์เลย์แบบ ไม่มีเขาฮาร์เลย์เลยนะ <laughs> มันเป็นสปอร์ตตัวพันที่แบบโอ้โห ดูดุมากนะครับผมยิ่งใส่ลายอย่างนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงท่อกันนะพี่
ใช่ครับ
เดินหอบด้วย เปิดสักนิดนึงนะพี่ ไปเลยครับ อ๋อมีจูนเดินหอบด้วยพี่
ครับผม
โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดาดูเรื่องเรือนไมล์กันดูครับพี่เรือนไมล์มีอะไรบ้างครับพี่คันนี้
ก็หลักๆก็จะบอกเวลา บอกระยะ แล้วก็ ตัว
กิโลเมตร
ใช่ๆ
อ๋อคือ ระยะทางการวิ่งของเราทั้งหมด
ครับผม
ก็จะอยู่ที่ตอนนี้ 45,000 แล้ว รอบมันได้เท่าไหร่ครับตัวนี้
อ่า
หลังจากที่จูนมา
ก็ได้จนสุดเลย
โอ้โห 15,000 เลยครับ แต่ปกติพี่ก็วิ่งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ไม่มีโหมด
ไม่ครับ
A โหมด B โหมดไม่มีเลย
ไม่มีครับ ใช่
ดิบของจริงอ่ะอันเนี้ยแต่ว่ามีอุณหภูมิเครื่องให้
ครับผม
แล้วก็มีไฟบอกเกียร์ตรงนี้ด้วย
เกียร์ ใช่
โอ้โห และที่เหลือ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ปกติขับเท่าไหร่พี่ขับ
อ่าก็ไม่เกิน150ครับ
จะอยู่104 103 ประมาณนี้
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
กำลังชิล
ครับผม
เมื่อยไหมพี่เวลาขับช้าๆต้องขับเร็วใช่ไหม
เมื่อยครับ ใช่
ต้องขับเร็วถึงจะไม่เมื่อยแต่ว่าพี่เขาเน้นแบบเขาเรียกว่าอะไรสายชิลกินลม เน้นขับหล่อๆอย่างเดียว
ครับผม
ก็คือหล่อเลยแหละพี่แต่ว่าแฮนด์ตัวนี้ยังแฮนด์เดิมอยู่ใช่ไหมครับ
แฮนด์เดิมครับ
แฮนด์เดิมนี่ผมว่าก็เหมาะมากเลยนะเพราะว่ามันก็ ใต้แผงคอแล้วอ๋อตัวนี้เป็นโช้คโชว่า
ครับผม
ปรับ rebound ความหนืดความแข็งได้ด้วยนะครับผมน่าจะหมดแล้วพี่
ครับผม
ราคาจบมันที่เท่าไหร่ครับคันนี้
200,000ผมได้มามือสอง 270,000
ครับ 270,000
ใช่
ขับตัวพันได้แล้วได้270,000
ใช่ครับถูก
เพราะว่ามันรุ่น2014เลยปีมันถือว่าลึกมาก
ใช่ ครับ
แล้วก็เป็นตัวเก่าด้วยแต่ว่าพี่เขาได้มาก็มีปัญหาอะไรพี่ตั้งแต่ได้มา
มันไม่ค่อยจุกจิกนะครับตัวนี้แต่จะมีเรื่องน้ำมันเครื่องหมดไว
อ๋อคือมันแห้งเร็วอะครับ
ใช่ครับต้องหมั่นเช็กครับ
ถ้าเกิดไม่ได้เช็คแล้วไม่ได้ดูก็ชาร์ปละลาย
ใช่
ไปเหมือนกัน <laughs> อยากจะให้พี่แนะนำน้องๆรุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามาขับบิ๊กไบค์หน่อยครับพี่
ครับ ก็เน้นหลักเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยครับ
ครับผม
หมวกกันน็อกพวกอุปกรณ์ safety ต้องมีครับ
ครับ
แล้วก็ เล่นแบบไม่เดือดร้อนตัวเองดีกว่าครับบางทีไปเข้าสังคมเพื่อนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ของแต่งก็ตามไปก็เดือดร้อนตัวเอง <chuckles>
อ๋อคือเล่นหนักเหมือนคนอื่นเขา
ใช่ครับ
<laughs> ไปมาเชสแล้วก็ไปมาเชส
<chuckles>
เราก็ไม่ไหว <laughs> มีช่องทางการติดตาม
ไม่ไหวครับ
Facebook ส่วนตัวที่ไหนไหมครับพี่
เฟซบุ๊กวันปิติ ปุยเงิน
กลุ่มที่ขับเดี๋ยวนี้ขับอยู่กลุ่มไหนพี่
จะอยู่กลุ่มที่อ่างทองครับเป็นมิตรภาพหวานเย็น
แต่วันนี้ก็อยากให้พี่ฝากเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับพี่
ครับขอบคุณครับ